งามเลยครับ
อ๋อ
อุ้ย
มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับเห็ดผึ้งเขาดอกใหญ่ๆเลยครับ
พี่ โอ้ ยพี่น้องเลยมึงนี่
อุ้ย ขาเป็นขาเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
พี่ครับอีกดอกนึงครับ อืม
อืมบ่าว
ปาด
บ่าวมันซ้ำ
แม่นครับผม
โอ้ย
อุ้ยสีขาวเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยอย่างงามเลยครับ
โอ้ยอย่างงามบ่าว
อืม
อย่างงามคือจิตตายนี่บ่อย่างงามเด้อพี่น้องเลย
แม่นครับ
นี่ครับ
งามจนหล่นจนเหลือนะมาเนาะ
แม่นครับผม เห็นไหม
ครับให้เปิดกระดงครับ
อื
อุ้ย
ม
ดอกยางงามนะบ่าวเนาะ
โอ้ ยอย่างงามบ่าว
อุ้ย ขาใหญ่ๆนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมนั่น
นี่ครับมองนี่เป็นอุ้มเลยครับผม
อ๋อ
อุ้ย
เป็นเพิ่งเขาแล้วบ่าวเนาะ
แม่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาเอื้อยอ้ายพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้ทุกคนครับวันนี้ก็พอกับสองบ่าวเก่าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวภูมิครับผม
วันนี้เราสิพามาเราเก็บเห็ดท่ามกลางสายฝนเงือครับพี่น้อง
แม่นครับฝนหยุดแล้ว
แม่นกำลังไปปล่อยนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
แม่นครับผม
ปะ
เอาละครับมาเว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ครับ
มาครับมาเก็บเห็ดกับสองบ่าวครับผม
อ๋อ เห็ดผึ้งไข่คือเก่าครับ
แม่นครับงามๆเลยนะบ่าวเนาะ
อืม แม่นครับผม
อืม
อืมมีแต่ดอกงามๆบ่าวไง
เห็ดผึ้งไข่ครับผม ดอกสีขาวๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
หุ่นหุ่นทางหุ่นเห็ดละโงกบานมาเบา
เห็ดละโงกบานครับแม่นครับผม
บานเลยเนาะบ่าวเนาะ
แต่ก็ยังได้อยู่เบา
แม่นครับ ไปอูหมอเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เสียบขนาดครับ
เสียเสียบคือสิถ่าย
<laughs> บ่ได้ เห็ดผึ้งกระดงครับอีกสองดอกงามๆเลยครับ
อืมอืมกำลังงาม้เนาะบ่าวเนาะ
โอ ย งามเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ
นั่นครับ
โอ้นะ
อีกดอกนึงบ่าว
เฮ็ดหยังบ่าวนั่น
อันนี้เห็ดผึ้งกาแฟมันเฮาบ่นี่
แม่นบ่
อ่าแม่นอยู่ครับผมนั่น
งามเนาะ
งามครับ
เห็ดละโงกบานครับผม
อืม
อืม เมื่อวานก็บ่มีคนพ้อเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมเมื่อวานคนหลายหลายในบ่าวอยู่หม้อง
แม่นครับ
นี่ครับ
เมื่อวานสองบ่าวก็ได้อยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
อ่ะ พอได้ตื่มกันครับ
แม่นครับอิหยังนี่
ไป
โอ้บ่แม่น
บ่แม่นบ่
บ่แม่นครับ
นี่ครับเห็ดละโงกขาวตุ่มน้อยนึงครับ
อืม
งามๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมนะครับ
น่ะ โอ้ยตาหักเนาะ
แม่น
เห็ดผึ้งขมิ้นครับ
ครับ
เห็ดผึ้งตองเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
กำลังงามๆเลยครับสีดอกงามๆเลยครับ
อืมนี่ครับ
โอ้ยงามเนาะบ่าวเนาะ
งามแกงหวานหวานได้เบานี่
แม่นบ่
แม่น
มีจักดอกบ่าวอยู่นี่
คุณอยู่ข้างทางอีกดอกนึงเบา
ใส่บ่าวทางไหน
นี่ใส่ใบตองเห็นบ่
จักดอกครับ
ดอกนึงเบานี่
อืม
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ครับ
บ่นึกว่าบ่เห็น
บอกคือ
ว่านั่น
โอ้ อ่าพอได้ตื่มกันนะครับผม
แม่นครับผม
นี่ครับบานๆเลยครับผม
อืมเพิ่งเขาดง
อืมแต่บานงามเนาะบ่าวเนาะ
งามเบานั่น
นะ นี่ครับอีกตุ่มนึงครับ
อืม
อืมรสชาติจังไหนบ่าว
อุ้ยหวานได้เบานี่
แม่นเนาะ
แม่นครับ
รสชาติหวานอร่อยครับผม
แม่นครับผม
ผึ้งไข่อีกดอกนึงครับงามๆเลยครับ
อืมนี่ครับ
อุ้ยงามเนาะบ่าวเนาะ
งามครับผม
สีขาวอ่องต้องเลยครับ <laughs> ดอกที่สองครับอยู่ข้างกันเนาะบ่าวเนาะ
แม่น แม่นครับผมโฮมเดียวกันเลยเบา
อืมเกือบเป็นบ่าวยางไก่ครับ
นี่ครับ
<laughs> ดอกงามขนาดครับ นี่ครับให้ผึ้งกระดงครับ อื
อื
ย
โอ้
ดอกยางงามเนาะบ่าวเนาะ
ยอย่างงามเบา
โอ้ยขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ
เห็นครับผม
พี่ครับดอกที่สองครับ นี่เหมือนกำลังกันบานเนาะบ่าวเนาะ
เห็นครับผมอืมที่ละ
โอ้ โอ้ย
มันเน่าไปแล้วก็มีเนาะบ่าวเนาะ
แมนเน่าหลายแห้งครับผม
เมียนครับผม
นี่ครับเห็ดปวกดอกเดียวครับ
อืม
อืมดอกปวกยางไงครับผม
อ๋อคือดอกไงเดี๋ยวบ่าว
นี่แห้งครับเห็ดปวกตามเนาะบ่าว
ครับ บ่เชิงบ่าว
แม่นบ่
ครับผม
ท่านครับเห็ดอีหยังบ่าวเห็ดเพิ่งไข่เห็ดเพิ่งไข่ครับ
โอ้ย
โอ้อยู่นี่บักหลายดอกเนาะบ่าวเนาะ
เมียนครับผม
นี่ครับดอกที่หนึ่งครับ อืมงามๆครับ
ทางที่บ่าว
นี่ครับดอกที่สองครับโอ้
อืม
ย กำลังพอดีเนาะมาเนาะ
เมียนครับผม
กำลังงามๆครับ
เมียนครับ
ดอกที่สามครับ
เมียนครับ
อืมอืม นี่ครับ คุณครับดอกที่สี่ครับ นี่ยางไก่จังน้อยเด้อครับผม
เอาขาวเห็นมาแต่ไกลได้เปล่า
แม่นครับงามเลยเนาะบ้าเนาะ
เมียนครับผม
ดีครับ รสชาติจังไหนบ้าว
อันนี้มันสีหอมแล้วก็หวานครับนี่เห็ดชนิดนี้
แม่นครับ มีอีกบ่บ้าว
โมมี่หรอเปล่า
ครับสองดอกครับผม
งามๆเลยครับ
แม่นครับ บ่มีคำบอกอย่างนอกจากคำว่างามๆนะบ้าเนาะ
แม่นครับผม พี่บ้าตั้งพี่
อืม เห็นมีสองดอกครับอู้เห็นห้อยตัดขาไปเนาะบ้าเนาะ
อืม แม่นครับผม
อ่ะ ครับ เห็ดผึ้งขาคนครับผม
แม่นครับผมว้าดที่ละเบา
อืม หลังแดงนะบ้าเนาะ
แม่นครับผมท้องก็งามงามครับ
แม่นครับนะ
พอได้ตึมกันไปครับ
เห็ดผึ้งกาแฟครับผม
อืม
เป็นตุ่มเลยนะบ้าเนาะ
เนาะ แม่นครับผมงามงามเบา
เห็ดผึ้งไข่อีกแล้วครับผม
อืม
อุ้ยคือตุ๊กตาเนาะบ้าเนาะ
แม่นดอกงามๆขาตั้นตันนะเบาเนาะ
แม่นครับพี่ครับ
ใส่
ตุ่มน้อยก็เอาได้เบ้านี่
โอ้ยอันนี้บ่น้อยได้เบากำลังพอดีค่ำนี่
แม่นบ่ เออเบาคือว่าน้อยซั่น
นี่พอดีค่ำเลยเบา
<laughs> แต่ละมีอีกบ่
บ่มีหรอเบาน้องเดี๋ยวหามันก่อนครับ
ครับ ครับผมนี่ครับดอกที่สามใบไม้ปกอยู่ครับ
อืม
อุ้ย ขาใหญ่ๆเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผมนะ
ครับ เห็ดผึ้งแดงครับดอกงามๆเลยครับผม
อ่าเบา
อ่า ยังเหลืออยู่เนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผม ครับมา
ขาก็ได้เนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผมไหนแต่ดอกเอาครับ
ครับเพิ่งไข่อีกดอกนึงครับต่อจากเห็ดผึ้งแดงเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับเขาโครงการคนละครึ่งนะบ่าวเนาะ
<laughs> ก็ละครึ่งแล้วครับผม มาประทันเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งขาขนครับอีกดอกนึงครับ
อืม
อืม
มีหม่องได้ดอกสองดอกนะบ่าวเนาะ
แม่นครับอ๋อดอกสองดอกครับ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งแดงครับอีกดอกนึงครับ
ต่อจากนี้เตือนขาขนนะบ่าวเนาะ
แม่นครับอยู่ข้างๆกันเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผมนะ
อืมได้บ่ราคาน่ะ
ขาบ่ได้แล้วครับพี่น้อง
ครับ ได้ดอกเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งไข่อีกแล้วครับหมอนี่สามดอกเนาะบ้าเนาะ
อืม แม่นครับผม
งามเลยครับ
แม่นได้คู่เขียวเลยครับอยู่หม่องจอดรถนี่
แม่นบ่เบา
แม่นหม่องได้ก็หม่องนั้นเลยเนาะบ่าวเนาะ
บ่าวพุ่มก็จำบ่ได้ต่อ
แม่น
<laughs> จำยังไม่ได้หรอก
นี่ครับ สามคำต่อดอกเบ้า
แม่นครับมุมบับมุมบับเลยเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
โอ้ย
อืม
มาหมด
ห้อยตัดขาไว้เบิดเนาะว่าเนาะ
แม่นครับผมมาหมดท่านเพื่อนซ้ำ
แม่นครับเห็ดเผิ่งไข่อีกสามดอกครับผมงามเลยครับ
อืม
อืมบ่ได้อีกดอกนึงเนาะบ้านเนาะ
อืม ได้อยู่เครื่องเดียว
ได้อยู่ครึ่งเดียวครับ
นั่นครับเครื่องเดียวก็เอานะบ่าวเนาะ
แม่นครับงามคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย ไปห่มไหนเขาก็ตัดขาทิ้งไว้เบิดเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับอีกดอกนึงงามเลยครับผม
นี่นะครับ
โอ
ปอด้
ย
ขาเนาะบ่าวเนาะ
แม่นขาตันๆเลยครับผม
แม่นครับผม
งามๆเลยครับนี่ครับมองนี่อีกสองดอกครับห่มเดียวกันเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย
ครับ
พี่ครับดอกบานๆใหญ่ๆเลยครับ
ระดับปาด
ว้า
โมเมนต์ซ้ำ
แม่นครับผม
โอ้ย
อุ้ยสีขาวนะบ้านเนาะ
แมนครับผม
อุ้ยงามเลยครับ
โอ้ยอย่างงามเบา
ครับงามขนาดครับ
ที่นะครับ
อืม มามาศึกษาป่าใหม่เด้อครับผม
แมนครับผม
ก็เลยบ่หูห่มนะบ้านเนาะ
<laughs> ครับ
นี่ครับมองสองมาปลูกไว้ครับเมื่อวาน
อืมเห็นแต่งูขาวนะหมองนี้เนาะเบา
แม่นครับมันก็เป็นตุ่มครับ
แมนครับผม
ใส่แกะเบิ่งกันนะว่าแม่นบ่
แมนนะ
แม่นครับนะ
งูขาวครับ
แม่นครับป้า
อืม
ได้บ่น้อเบา
อุ้ยได้อยู่เบานุ่น้
อุ ย
เบาเบิ้งแล้ว
ดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอกแข็งแข็งครับ
ครับผม ครับก็ได้ตื่มกันครับ
แมนครับผม
นี่ครับจากเป็นอุ้มเนาะบ่าวเนาะ
แมนครับผม
เหลือหมองก็ดอกสองดอกครับ
แมนครับ
นี่ออกกระยิกกระยอมครับผม
อืมปล่อยเต็มกันไปแล้วเบ้า
แม่นครับ
ครับผม
นี่ครับเห็ดเผิ่งกาแฟครับ
แมนครับผม
ส่วนนี้ก็เป็นเห็ดเผิ่งลากเห็ดเผิ่งเนาะบ่าวเนาะ
แมนครับผม
นี่ครับเห็ดเผิ่งตองเป็นหมู่เลยครับผม
แมนครับผม
งามๆเลยเนาะบ่าวเนาะ
แมน
มีนี่ไม่ใช่ดอกเบ้า
อยู่นี่สามสี่ดอกคุณทั้งคุณเบ้า
แม่นบ่ครับอีกสามดอกงามๆครับ
อืมครับ
โอ้ยแต่บลบ้าดอกนั้น
ได้ได้อยู่ว่ามันแข็งแข็ง
อืม แม่นครับ
แต่แมงไม่เห็นกินน้ำมันซื้อนะครับ
แม่นไม่ใหม่แทะเนาะ
แมนครับผม
นั่นพอได้ตื่มกันนะครับหมอนี่เป็นอุ้มเลยครับผม
ครับผมโอ้ยมีแต่ดอกงามงามเบา
อืม แม่นครับ ไปนำพี่น้องไปครับผม
นั่นมาน้ำเบาต้นตัว
<laughs> อยู่ไสล่ะเบ้า
พี่ทั้งพี่เบา
เฮ็ดหยังเบ้า
เห็ดเห็ดแนวเดียวกันว่าเห็ดผึ้งตองนี่ละเบา
โอ้กำลังออกหลายมาเบ้า
แมนดอกงามงามเบา
ไสล่ะ
งามนี่งามคือจิตใจมั้งเนี่ย
เอา <laughs> จะเก็บซะเถอะ
ไม่หรอก
<laughs>
งามคือจิตใจนี่บ่อย่างงามเด้อพี่น้องเลย
แม่นครับ
นี่ครับ
งามจนหล่นจนเหลือแล้วมาเนาะ
เมียนครับผม
นี่ครับ
นี่โอ้สีมันงามมีดีได้เปล่า
แม่นครับ หาไปเรื่อยๆเนาะบ้านเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็เต็มเองเนาะครับ
เมียนครับ
ครับมองนี่อีกสองดอกครับผม
ครับ
อ๋อหมู่เดียวกันแล้วเนาะบ้านเนาะ
เมียนครับผมดอกเห็ดเนาะ
แม่นครับ
สีกับแจมพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
กำลังกำลังออกใหม่เนาะบ้านเนาะ
เมียนครับผม
นะ มองนี่อีกสามดอกครับงามเลยครับ
อ๋ อ
อุ้ย
มันจะดอกยังไงเนาะเบาเนาะ
แม่นครับเห็ดเผิ่งเขาดอกใหญ่ๆเลยครับ
พี่ โอ้ ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
อุ้ย ขาเป็นขาเนาะบ้านเนาะ
เมียนครับผม
พี่ครับอีกดอกนึงครับ อื
อืมเบา
โอ้ย
ดีล่ะ
ขาตันๆนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
พี่ดอกหนึ่งบ่าว
ใช่
พี่
นี่อีกบ่ พี่พี่อีกดอกนึง
นี่ เอ้ย อ่ะ
นี่
ไม่มองคือกิน
อ๋อนี่เดี๋ยวมันกินอยู่นี่พุ่มบ้าพุ่ม
แมน
นี่ดอกนึงบ้า
ไอ้ล่ะ เป็นหมูเลยนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมนั่น
มาแล้วครับมาแล้ว
แม่นครับ
ต้องหาหมูนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นะ นี่อีกบ่าว
บ่มีแล้วบ้ามองนี่
เห็ดกอน้อยครับผม
นี่ครับ
แม่นบ่ละบ่าวเห็ดกอ
โอ้แม่นครับผม
แล้วก็ตามด้วยเห็ดเผิ่งเห็นบ่
แม่นครับเพิ่งเขาหน่อย
เห็ดเผิ่งขาน้อยครับอีกดอกนึงครับงามๆนะบ่าวเนาะ
อืมนี่ครับ งามๆเลย
ครับ เครื่องกระตาละบานครับ
แม่นครับผม
นี่ครับมองนี่เป็นอุ้มเลยครับผม
อ๋อ
โอ้ย
เห็นเพิ่งเขาเนาะบ้าวเนาะ
แม่นครับแกงย่างหวานได้บ่าว
แม่นครับ
นี่ครับ
ใส่อีก
อีกสองดอกตุ้มๆงามเลยครับนี่
ปาด
อืม
นี่ครับ
โอ้นะ
โอ้ย
อุ้ยขาเป็นขาเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมเห็นบ้าๆนี่
เห็นอยู่ครับ
มันนึกว่าบ่เห็น
อ่า ให้พี่น้องเพิ่นเห็นนำ
อืม
ต้องย่างหาได้บ่าวนี่
แม่นครับผม
อืมมันออกมาจากอุ้มที่เขาออกมานี่
มันอยู่นี่เบาๆ
แม่นครับ
นะ
นี่ครับอุ้มไม่ดอกบักย่างไงแล้วครับผม
แม่นครับผม
อุ
นี่เบา
้ย ได้อยู่เนาะบ่าวเนาะ
ได้ครับนั่น
อุ้ยแข็งกระดือเลยครับผม
อุ้ยเก่งดี
ขอบคุณครับ
ดอกมันจะยางงามยางไงเบา
แม่นครับอุ้ย กำลังบานเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมกำลังบาน
นี่อุ้ย
มึงแน่ เห็นงามบ่บ่าวว่า
งามขนาดครับ
อืม
ขาเป็นขาเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ดอกเป็นดอก
แม่นครับ
เห็ดต้นไข่ครับอีกดอกนึงครับ
อืมครับผม
งามไหมเนาะบ่าวเนาะ
งามเลยครับ
นะ
นี่ครับเห็นบนเขาดงอีดอกนึงเนาะครับ
ได้บ่เนาะบ่าว
โอ้ได้อยู่ได้เบา
ได้เนาะใส่เบื้องหลังมึงกันนะโอ้ได้เนาะ
แม่นครับผม ได้อยู่ครับ
โอ้
อ่าบ่มีหมู่บ่เบา
ย
โอ้ยเบา เกียบหม้อเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเกือบเป็นเหยียบแล้วครับ
เกือบหม้อเหยียบครับ
ครับผม
แต่ถามหาหมูอยู่
โอ้ย นี่ครับอีกดอกนึงครับกำลังบานๆเลยนะบ้านเนาะ
โอ้ ย แม่นครับผม
นี่
นี่ครับนะได้เด้อเบา
จนบานไปแต่นะบ้านเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับดอกบานไม่ได้เต็มตาเลย แม่นบ่ล่ะ
แม่น
มองนี่อีกสองดอกคือเก่าครับผม
แม่นครับผมหมูเดียวกัน
อุ้มเดียวกันนะบ้านเนาะ
แม่นครับผมนั่น
พี่ครับดอกมันบานงามเลยครับ
มองได้อีกเบ้า
พูนพูนเบ้า พี่บานเพิ่งเครื่องเลยครับผม
โอ้ย คืองามแต่ดอกนี่เบ้า
อืมเบิ่งกันน่าสิได้บ่
โอ้ยขากันอันนี้กินเนาะ
แม่นครับมาลุ้นเป็นน้ำโอ้ยได้อยู่เนาะ
โอ้ย ได้อยู่เด้อครับผมนี่
นะอุ้ยเต็มตาแล้วครับ เออ
คนบ่พอจนบานหมดเนาะเบาเนาะ
แม่นครับจนบานหมดเลยครับผม
นี่ครับแต่ก็ยังได้อยู่ครับพี่น้อง
ครับผม
อีกดอกนึงเบา
อืมบอกก็ฝนตกมาพร้อมเนาะว่าเนาะ
แมนครับ
ได้บ่ล่ะครับดอกนี้
ได้อยู่โอ้ยบ่ได้ดอกเบาดอกนี้
บ่ได้ก็ไว้เป็นเสื้อครับผม
ไว้เป็นเสื้อซะ
ครับผม
เห็ดกอดอกนึงเบา
แม่นบ่ล่ะเบา เห็ดแดงนี่เบามันบ่
แม่นบ่เห็ดกอ
โอ้เห็ดกอล่ะ ได้อยู่บ่
ได้อยู่ได้เบานะ
บ่ได้ก็บ่ต้องเอาเด้อเบา
ได้อยู่ครับ
นั่นครับอีกสามดอกครับผม
นี่ครับ
อุ้ย
โอ้ยงามๆเลยแม่นครับ
งามๆเนาะเบาเนาะ นี่ครับ ถ้าฝนบ่ตกค่ำนี่ติ ยางงามแม่นเนาะเบาเนาะ
แม่นคือสิงามกว่านี้เนาะบ่าว
แม่นครับ
แต่พูดถึงว่าตัวนี้ก็งาม
แม่น สามดอกงามเลยครับโอ้
นะครับ
ย มีแต่เห็ดป่านเนาะบ่าวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เห็ดเผิ้งเขาอีกแล้วครับผม
แม่นครับผม
อุ้ย
เอออย่างงามเลย
จักดอกเบาอยู่นี่
ดอกนี้สองดอกเบ้า
อุ้ยงามๆนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
คุณครับอีกดอกนึงครับ คุณตั้งเจ้าโทอยู่ครับดอกที่สองครับ
นี่ครับ
ตุ่มๆเลยเนาะครับเนาะ
แมน นะ
งามๆครับนะ อุ้ยสีเต็มตาละบานเนาะบ่าวเนาะ
แมนสิเต็มตาแล้วครับพี่น้องมันนี้
ครับนี่ครับดอกที่สามงามๆเลยครับผม
อุ้ยนี่ครับ
อุ้ย
อืม
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับผม
แมนครับผม
นะโอ้ย
อืมนี่ครับ ดอกหนึ่งงามๆเลย
ไปไหมเบ้า ไปไหม
ไปใช้
จุจุใส่ งามๆเนาะครับเนาะ
นี่ครับ แมน
เห็นละโงกขาวครับดอกงามๆเลยครับผมอุ้ย
อืมแมนครับผม อืมกำลังจะเริ่มบานแล้วเบ้าเนาะ
แมนมองว่าดอกสองดอกครับผม
แมนครับผมพ่อจะตื่มกันไปนะเบ้า
แมนครับนะอุ
อื้
ย
ม
กำลังดอกงามๆเนาะบ่าวเนาะ
แมนครับผม
ดีครับ
ไหลเอิ้นจะไล่ข่อยบ่เบ้า
โมเมน
เดี๋ยวข่อยจะไปได้อบัดนี้
แสดงว่าเจ้ายอมรับว่าแม่นเจ้าแม่นอิหยังกะ
บ่ได้บ่เป็นเด้อคือผุ่นดอกนึงเบ้า
ใช่ล่ะ อุ้ย ครับยางไปกับสองบ่าวครับมื้อนี้ มาหอบมาพ่ออุ้มมันเนาะมาเนาะ
แม่นครับผมมันๆครับมันนี่มันๆได้อยู่เบ้า
ได้บ่ อ่ะ แต่ฝนบ่ตกนี่ติครับยางงามครับ
แม่น คือสิงามกว่านี้อยู่เนาะ
แม่นครับหุ่นนะครับสิเต็มตาละบานครับน่ะ
แม่นครับผม
บ่าวมาพี่บ่าว
อิหยังเบ้า
มาพี่ โอ
อิหยังอิหยัง้
ย ดอกงามเลยครับผม
หา
โอ้ยสี่หาดอกอยู่นี่ครับ
แม่นบ่
แม่นกำลังขึ้นใหม่ครับ
อืม
อิหยังล่ะ
ข่อยไล่เจ้าได้นี่
หนีก็เด้อ
นี่บ่ได้
พี่ พี่ครับนั่นบ่าวไปทางนั่น โอ้
อ๋อ
ยนี่กำลังขึ้นใหม่ครับ
ดอกงามๆเลยเบ้า
ตะปุตะปิอยู่เนาะมาเนาะ
อืมแม่นครับผม
นะงามๆครับ
นี่เบ้า
นะ อุ้
อุ้ยตุปุติปิเลย
ย ครับผม ออกเป็นอุ้มเลยเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม
นั่น สิเต็มตาแล้วครับ ให้เต็มตาในจังมือเนาะป้าเนาะ
แม่นครับรุ่นซอยบ้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
หลุดซอยบ่าวเด้อครับกดไลค์กดแชร์บ่าวเด้อครับ
ครับผม
นี่ครับกำลังบานงามๆเลยครับผม
แม่นครับผม
โอ้ย ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับบ้าว
นะ จะสิเต็มกระตาเลยครับ
แม่นครับผม
โง่ขาวอีกตัวนึงงามๆเลยครับผม
อืมนี่ครับ
เห็นบ่ละเบาขีดมึงนะ
อืมเดี๋ยวต้องพิสูจน์ครับนะแมน
น่าเงียนตลอดครับผม เอาได้หลายตุ่มแล้วเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม
มาพอเห็ดละโงกขาวอีกแล้วครับดอกนึงงามๆเลยครับ
อืม
อุ้ย
ที่ละครับพี่น้อง
เอาหลังออกน้ำเลยเบา
ไหน
นี่
นี่บ่
เนียน
นี่ครับ
นะเตะตื้มกันแล้วครับตอนนี้นี่เบ้าให้เพิ่งไข่งามๆเลยครับ
อืมงามๆเลยครับ
อืม งามเนาะ
มีจักดอกเบ้าหมองนี่
ดอกเดียวครับนะ
ครับ
ละโงกแดงครับป๊าด
อ้า <laughs> ดอกยังไงพี่น้องนะ
โอ้ย
ตรงนี้ครับนะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยดอกแงไงเนาะบ้านเนาะ
แมนครับผม
เห็นละโงกอีกดอกนึงครับ
อืมเกี่ยมว่ายางไก่พี่น้องเอ้ย
อืม แมน
มาต้นเห็นพอดีครับ
จ้างมาพอเป็นมือเนาะบ้านเนาะ
แมนครับผม
มองเอาดอกสองดอกครับ
ครับนี่ก็เอาเบ้า
ครับละโงกเหลืองครับ
ครับ
อื ม ของดอกสองดอกน้ำบ่าวเนาะ
แม่นครับผมก็ได้เติมกันไปเบา
แม่นครับ นะ
อันนี้ครับเห็ดเผิงเลือดหรือว่าเห็ดเผิงขาลายครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ครับผมโอ้ยดอกงามๆเลยครับ
โอ้ย งามๆน้ำบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
มองนี่อีกสามดอกครับผม
อืมดอกบัวใหญ่ไปไหนเนาะเบาเนาะ
อืม แม่นครับแต่ว่างามที่เราเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นะ นี่ครับดอกน้อยๆครับ
ครับ
อืมมีดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นเบา
ครับผมเห็ดเผิงขาลายครับอีกดอกนึงครับ
อืมงามๆเลยเบา
แม่นครับผมนะ
ครับนั่น
เห็ดเผิงแดงครับผม
โอ้ยมันคือเกิดอยู่ผู้เดียวเนาะบ่าวผู้เอ๋ย
อืม มันออกไปแล้วเด้เบา
แม่นครับผม
มองละดอกสองดอกครับต่อไปครับเห็ดเผิงขาน้อยครับอีกดอกนึงครับ
แม่นครับผมงามๆเลยครับ
แม่นบ่ล่ะเบาเห็ดเผิงขาใหญ่ตัว
แม่น ขาวน้อยเบา
แม่นบ่
แม่น
นี่ครับมองอีกสองสามดอกครับ
แม่นครับเห็ดเผิงขาวน้อยครับ
แม่นหมู่เดียวกันเนาะบ่าวเนาะ
แม่นแกงแซ่บแซ่บเหมือนกันเลยเบา
ดีครับนำสองบ่าวมาครับผม ไปละบ่าว
นี่นี่
นี่ครับดอกบ่ใหญ่ไปไหนเนาะบ่าวเนาะ
เห็นอยู่บ่ แม่นฉันจะมาเห็นเผิงขาวน้อยบ่เบา
<laughs> มีขาน้อยขาใหญ่พร้อมบ่ใหญ่ <laughs> อย่าเพิ่งเด้อให้พี่น้องมันเห็นนำเอา
แม่นเห็นบ่
ดอกที่สี่ครับ
แม่นครับผม
อืม เบาหาไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเด้อครับ
แม่นครับผม
ให้พี่น้องให้เบิ่งบัดนี้ห้องเดียวกันครับอีกสามดอกงามๆครับ
อืมพี่ ออกมาทางพี่น้องเบาเนาะ
แม่นครับ ไต่เลียกันมาทางพี่ครับ
อืม นี่ครับผม
ไต่บ่ละว่าดอกนั้น
เริ่มเบา
ได้บ่บ่ได้บ่ต้องเอาเด้อ
โอ้ดอกนี้บ่ได้ดอกเบา
แม่น
แต่ดอกนี้น่าจะได้อยู่ครับ
ได้บ่
อ่าได้อยู่เบ้านี่ดอกนี้
โอ้ยงามๆเลยเนาะ
งามเลยครับ
นานหาไปหามาก็เต็มตาแล้วบาดครับ
นี่ครับผม
อีกสองดอกครับ
นี่ครับ
อืม
อืม
ได้บ่ล่ะเบา
ได้อยู่ครับนี่
อุ้ยงามตัวละ นี่ครับดอกตุ้มๆเลยครับ
อืม
อืมมีขน้อยขใหญ่นะว่าเนาะ
อืม
อุ้ยหัวหักเอาได้อยู่เนาะ
เอาเอาเบิดเดบ้าง
<laughs> กำลังนุ่มๆอยู่ครับ
แม่นครับผม
สามดอก
อืมครับผม
อืมว่าเป็นเบิดเนาะว่าเนาะ
แม่นว่ามันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ครับดอกที่สอง
จากให้จังหน่อยเด้อพัง
ครับผม ดอกที่สี่ <laughs> ดอกที่สาม <laughs> โอ้ยเรียนมาจบเนาะ
ดอกที่สาม อืมขามไปไหนไหนเนี่ย
<laughs> ได้บ่นั่นน่ะ
นี่โอ้ดอกนี้บ่ได้ครับ
บ่ได้เนาะ
แม่น
หาเบิ่งดีๆเด้อบ่หลายขนาดนี้
มันสีคือหญ้า
แม่นครับผมนี่อีกดอกนึงครับผม งามๆเลยครับ อุ้ยขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ
แม่น
นะ อ่ะตอนนี้ก็สายแล้วครับผมก่อนเสียมลาผ้าจากพี่น้องสุขสุขคนครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับลุงป้าน้าอาครับผม สองบ่าวก็สิเอาเห็ดมาให้เบิ่งครับ มีเห็ดหยังในบ่าวมื้อนี้
สารพัดเห็ดเผิ่งนะครับนี่
แม่นครับ
อืม
อืม
หลากหลายเห็ดครับมื้อนี้
แม่นมันอยู่ข้างใต้เหมือนน้ำบ่าวเนาะ
อ๋อ แม่นครับผม
อืม
ทางใต้สิเป็นเห็ดเอ่อเห็ดเผิ่งไข่
เห็ดเพิ่งไข่
แม่นครับ
อืมมีเห็ดหยังในบ่าว
เห็ดเผิ่งไข่เห็ดระโงกก็บ่หลายปานใดครับแล้วก็
ครับ
เห็ดเผิงทั่วไปครับ
เห็ดเผิ้งเขาเนาะ
แมนครับ
รสชาติหวานอร่อยครับ
แมนครับ
มีเอกลักษณ์ประจำตัวของเห็ดเผิ้งเขาเนาะบ่าวเนาะ
แมนมันสีหอม
ครับ แล้วก็เห็ดเผิ้งตอง
อืม
ดอกสีส้มๆเหลืองๆครับ
นี่ครับ นี่แน่นี่ครับ
แม่นครับ รสชาติหวานครับบ่มีเห็ดเผิ้งขมเด้อครับมื้อนี้
แมน หมอมีครับ มีแต่เห็ดเผิงแซ่บๆครับทั้งนั้นนะครับ
ละโงกละบ่าว
ละโงกกะละโงกเหลืองละโงกขาวกับปะปนกันไปครับปะปลาย
แม่นครับ ได้บ่หลายปานใดเนาะ
แมนครับผม
อ้าวฝากอีหยังถึงพี่น้องก่อนบ่าวสิกลับบ้านนี่เร็ว
อ่านะครับมื้อนี้เฮากับหมานแล้วเนาะครับพี่น้องครับ
ครับ
จากหลายมื้อที่เฮาบ่ค่อยเต็มตาปานใดมื้อนี้ก็ถือว่าเต็มตาครับพี่น้อง
แม่นครับผม
แม่นครับผมมื้อเช้าก็ฝนตกปลายๆครับพี่น้อง
ครับ
ครับกะบ่าวก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามอ่าครับผม บ่าวก็บ่มีหยังหลายครับก็ฮักหน่อยๆก็ฮักนานๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
คันลูกหลานเว้าหยังผิดพลาดประการใดไปก็ขอโทษขอโปรดอภัยด้วยครับพี่น้องครับ
ครับบ่าวขออภัยครับผม
บ่าวก็ขอโทษนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลากลับไปก่อนครับไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ มื้ออื่นเราสิไปใหม่ได้เนาะบ่าวเนาะ
ครับ แม่นครับผม
ครับ
เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สวัสดีครับ
บ่าวภูมิก็สวัสดีครับผม
ไปครับผม
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สองบ่าวฮักพี่น้องเด้อถ้าบ่มีพี่น้องสองบ่าวก็บ่บ่มีทุกมื้อนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับไปอำลาพาจากแล้วครับผมจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ